ว
อันนี้ครั่งนะฮะ
ข้าง
ครั่ง
แล้ว
ครั่งเป็นท่อน
มันจะมีแค่3 จังหวัดภาคเหนือ
ๆอืม
3-4 จังหวัดแค่นั้นที่อากาศ อุณหภูมิพอเหมาะ ร้อนจัดก็อยู่ไม่ได้
อืม อันนี้เราซื้อมา แล้วมามัดกับฟาง
มามั ด
ให้แล้วเพื่อจะไปผูกกับต้นไม้ใช่ไหม
เพื่อจะเอาไปแขวนไว้กับต้นไม้
อ๋อแขวนต้นไม้ให้เกิดว่าครั่งพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
มันจะเลี้ยงเป็นข้าง
ขยะ มันจะโต
ไอ้นี้ขึ้นมาใหม่
อืม และอันนี้เราจะยังได้อยู่เหมือนเดิมไหมหรือมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกท่อนหนึ่ง
ไม่ละทีนี้ปุ๊บหลังจากที่เราไปปล่อยกับต้นไม้ไว้มันก็จะไปกิน
เหรอ อ่า
กับต้นไม้ไปอยู่กับต้นไม้ต้นใหม่ที่เราไปปล่อย
อ่า
แล้วที่ปุ๊บแม่มันเขาเรียกว่าแม่คลั่งตัวแดงๆเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหม
เหรอ
จะสังเกตตัวเล็กๆเล็กมากเห็นไหมเนี่ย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 
เหรอโอ้ยใคร อาจจะไม่เห็นนะเนี่ย
เนี่ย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 
อันนี้เขาว่าดูนะ
นั่นแหละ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 คือแม่คลั่งนั่นน่ะมัน้จะออกจาก
อ๋อนี่ โอ ออกจากไอชิ้นเนี้ยนะ
ชิ้นเนี้ย
อืม
ไปอยู่กับต้นไม้ต้นใหม่ที่เราไปปล่อย
อ๋อ
ใช้เวลาระยะเวลา1 ปี
อันนี้ก็คือขี้ของมันใช่ไหมเนี่ยที่ว่าเป็นที่เราใช้ประโยชน์ได้อะนะ
ใช่ใช่ อันนี้คือรังของมัน
รังมัน
รังมันเนี่ยไอตัวเนี้ย
รังมันเราใช้ประโยชน์คือรังมันนะ
ที่มัน มาอยู่กับไม้เนี่ยมันติดไม้เนี่ยที่มันสร้างรังเนี่ย
อืม
คือส่วนนี้แหละที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ไปทำเป็นการทำแม่สี
อ๋อ
ตัวเนี้ย
ทำได้สีแดงไหม
สี สีแดงเนี่ย
ได้สีเดียวแล้วมั้งนะ
แล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ราคามันขึ้นอยู่ปีต่อปีว่าปีไหนที่ มันหายากนะมันหายากมันก็ราคาแพงอย่างปีเนี้ย
อืม ฮะ
หายากมากเลย
โอ้
ราคาแพง ตั้งต้นที่150 บาท
ครับคือเราต้องไปเลาะออกจากไม้นี่หรือว่าเราเลือก
หมายถึงว่าคือถ้าเอาไปทำคือต้องเลาะออกจากไม้
จากไม้แล้วชั่งกิโลขายได้เลยใช่ไหม
ไม่ให้ปน แต่ทีนี้ปุ๊บเนี่ยที่เรามาทำเป็นแม่พันธุ์เป็นเชื้อมันเนี่ย
อ่าเรา
เราจะต้องติดไม้อย่างนี้
เอาไม้มายังด้วย
เพื่อจะให้แม่ของมันเนี่ยเดินเห็นไหม
อ๋อฮะ
มันเริ่มเดินไปแล้วเห็นไหมแดงเลยเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยนะอ๋อ
ตัวเล็กมากตัวไม่ใหญ่
โอ้มันเล็กมากแล้วมันก็เดินแล้วอีกหน่อยก็จะกลมเต็มไม้ อ๋อแล้วก็มามัดด้วยตอกมัดด้วยอะไรเงี้ยนะ
อันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านเขาทำกันอย่างนี้
ฟาง อืมฮะ
ไม่ได้จับเอาเป็นไม้อย่างนั้นไปแขวนเลยทีเดียวไม่ได้
โอ้ นี่ ได้เป็นมัดมัดละ
ต้องมัดอย่างนี้
โอ้นี่ไป ผูกตามต้นไม้เลยนะได้
เดี๋ยวมันต้องเอาไปแต่งอยู่ไปตัดปุ๊บ
ฮะ
ลักษณะการตัดก็ทำอย่างนี้
อืม
ที่เขาจะไปแขวนได้นะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะตัดให้ดู
ได้ได้ฮะ
อาตี ตีจ๋า
นี่แขวนเสร็จ แขวนเสร็จต้องดูแลด้วยนะไม่งั้นหายได้นะเนี่ย
ฮะ
<chuckles> พวกมาขโมย <chuckles> มี <chuckles> แขวนเสร็จต้องคอยระวังมีคนมาสอยได้เหมือนกันนะ
ไม่ไม้ความสูงไม้เนี่ย
มีไหม อ๋อ
สูงมาก
เหรอครับ
คน
คนมาเอายากอยู่นะ
ยากคนขึ้นไม่ได้ก็คือจบ
อืมต้องขึ้นนะ
มีดไปไหนแล้ววะนี่มีด
อ๋อมีดนี่ครับ
เนี่ยเวลาทำที่เขาจะไปแขวน
อืม
เขาต้องทำอย่างนี้
อา เนี่ยนะครับ
ท่อนอย่างนี้ปุ๊บมาตัดอย่างนี้เลย
อ๋อตัดปลาย
ตัดนี้ตัดให้มันกระทัดรัดนี่
อืม
ตัดอย่างนี้
เรียบร้อย
อย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้มันแขวนไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยภูมิปัญญาเขาจะ เอาตรงนี้เป็นกึ่งกลางเขาก็
อา
ปาดตรงนี้
อืม
ปาดตรงนี้ปาดลงไป
ครับ อา
ปาดปุ๊บ เห็นไหมปาดนี้ปุ๊บก็หักเห็นไหม
อ๋อ อา แล้วก็คล้องไปเลยคล้องตามกิ่งได้เลย
นี่ นี่ก็คล้องกับต้นไม้เลย
โอ้
นี่โดย
โอ
ใช้ไม้ไผ่
้ ครับ
เสียบตรงนี้เสียบตรงนี้แล้วก็ยื่นลงไปหากิ่งไม้
อา ไปทะลุทางนี้ อ๋อ
แล้วก็แขวนแล้วก็ถอดอย่างนี้
ก็ดึงออกแค่นั้นเอง
อย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วเดี๋ยวอ๋อเขาก็อยู่ของเขาได้นะ
เขาก็อยู่ของเขาได้
แล้วต่อไปเขาก็ลามเกาะกับกิ่งไม้ไปเลยอย่างงี้ใช่ไหม
เขาก็เดินไปหากินกับกิ่งไม้เขา
อ๋อไม่หลุดแล้วทีนี้ไม่หลุดแล้ว
ไม่หลุดไม่หลุด
อืม
ไม่หลุด
อ๋อต้องใช้เวลาหน่อยนะนานไหมกว่ามันถึงจะเริ่มทำงานเนี่ยสมมุติว่า
ระยะประมาณ 4-5 เดือน
โอ้เริ่มนานน่ะนานน่ะกว่า
มันจะเลี้ยงของมันไปเรื่อยๆอยู่ของมันไปเรื่อยๆ
ครับ อืมช่วงนี้ถ้าลมแรงๆมันพัดหลุดได้ไหม
ที่ไปปล่อยเนี่ยตัวมันเล็กใช่ไหมเราไม่ได้ไปปล่อย
<laughs> อา
ถี่จนเกินไป
ครับ
กิ่งไม้ที่เราไปปล่อยปุ๊บอาจจะห่างกันประมาณสัก3 เมตร 4 เมตรเผื่อลมอะไรแรงๆปุ๊บมันก็ปลิวไปเกาะไป
อืม ปลิวไปเกาะต้นอื่นไม่เสียหายอะไรนะยังอยู่ในเกณฑ์ของเรานะอืม
ได้
โอเคครับขอบคุณมากอันนี้เราก็ไม่เคยมาดูว่าครั่งเขาทำยังไง
ครับ มันมีแค่ 3 จังหวัด 4 จังหวัดภาคเหนือเท่านั้นแหละมีลำปาง
อ๋อครับๆ
ก็บางส่วน
อืม
มีพะเยามีเชียงราย
ครับอันนี้เราอยู่พะเยาอันนี้เราอยู่ที่พะเยาเราทำอยู่นะครับ
มีน่าน ถ้าจังหวัดที่แถบล่องไปทางใต้หน่อยนึงเนี่ยอากาศร้อนเนี่ยประมาณ34
อืม
33 34เนี่ย
ครับ
นานๆประมาณ 3-4 เดือนเขาอยู่ไม่ได้
อ๋อครั่งอยู่ไม่ได้นะอืม
เขาตาย
ครับ
เขาชีวิตเขาเล็กมากตัวเล็กนิดเดียว
ครับ ใช่
แล้วถ้าเจอผลเทียม
ครับ
สารเคมีทุกอย่างที่มาปะปนกับผลเทียมมาจบข่าวเลย
อ๋ออ๋อมันไม่ชอบนะ
เขาก็ตาย
มันชอบ ธรรมชาติเลยนะอืม
ธรรมชาติ
ดีมากเลย โอเคครับขอบคุณมากครับอาครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ